สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว WORANITTHA KHOTSOMBAT ค่ะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือ Life of the Robot ของ Martin Ford ค่ะ อ่า หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือสารคดีที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบห้า ค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้จะเป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับผลกระทบของ เอ ไอ และหุ่นยนต์ที่มีต่อแรงงานและเศรษฐกิจโลกค่ะ โดยบทที่หนึ่งจะเป็นการกล่าวถึงผลกระทบของ เอ ไอ ที่มีต่อแรงงาน โดยเน้นไปที่อุตสาหกรรมการผลิต การค้า การบริการ และการเกษตร โดยผลกระทบของการที่มี เอ ไอ เข้ามานั้นน่ะทำให้อัตราการแรงงานน่ะ อัตราการว่างงานนะคะเพิ่มขึ้น โดยสิ่งที่แก้ได้ก็คือจำแรงงานน่ะจำเป็นจะต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ โดยการพัฒนาทักษะหรือความรู้ให้ตรงกับตลาดแรงงานค่ะ ต่อไปบทที่สองจะกล่าวถึงแนวโน้มทางเศรษฐกิจของอเมริกาในปัจจุบัน มี เจ็ด ประการที่สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบของ เอ ไอ ที่มีต่อแรงงาน โดยนักเศรษฐศาสตร์หลายคนนะคะมองว่าแนวโน้มเหล่านี้เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า เอ ไอ กำลังเข้ามาแทนที่แรงงานมนุษย์ในหลาย ๆ ภาค ส่งผลให้อัตราการว่างงานนั้นนะเพิ่มขึ้น บทที่สามจะเป็นการเกี่ยวกับความก้าวหน้าของ ไอ ที เนื่องจาก ไอ ที เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การคิดค้นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกได้สำเร็จ ซึ่งต่างจากเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่เติบโตแบบทีละน้อย โดย ไอ ที นั้นน่ะนำซึ่งมาประโยชน์มากมาย เช่น การกระจายข้อมูล การเชื่อมต่อข้อมูลสื่อสาร และเป็นการลดต้นทุนอุตสาหกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในขณะเดียวกัน ไอ ที ไม่ได้ทำให้เงินเงินที่ต้องได้รับของแรงงานนะคะเพิ่มขึ้นเลย ต่อไปบทที่สี่ อาชีพ White Collar กำลังตกอยู่ในความเสี่ยงจากการเข้ามาแทนที่ของเทคโนโลยี แรงงานมนุษย์อะค่ะจำเป็นต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ โดยพัฒนาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อให้ทำงานร่วมกับหุ่นยนต์และ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทที่ห้าค่ะจะเป็นเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมการศึกษา โดยยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็คือ MOOC หรือคอร์สเรียนออนไลน์ จากสถาบันการศึกษาชั้นนำที่เปิดให้มีผู้เรียนเข้ามาร่วมทั่วโลกอะค่ะ ซึ่ง MOOC มีอิทธิพลต่อการศึกษาในหลาย ๆ ด้านมาก เช่นทำให้ถึงเข้าง่าย ลดต้นทุน เพิ่มทางเลือกในการศึกษาให้กับนักศึกษา และกระตุ้นการแข่งขันการศึกษาระหว่างสถาบัน นอกจาก MOOC แล้วยังมีการขอยังมียังมีการเข้ามาของเทคโนโลยีการเรียนออนไลน์ค่ะ ซึ่งเขาเรียกมีมีเยอะเหมือนกัน เช่น Machine ออนไลน์ที่สามารถทำงานแทนเป็นผู้ช่วยอาจารย์ได้ หรือ Adaptive Learning ก็คือหุ่นยนต์ที่สามารถคอยตรวจจับความเข้าใจ และความสามารถของผู้เรียนค่ะ ต่อไปค่ะบทที่ หก เนื่องจากเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมทางการแพทย์และสุขภาพ โดยผลกระทบนั้นมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ในด้านบวกจะทำให้การวินิจฉัยโรคและการรักษาโรคมีประสิทธิภาพมากขึ้นและแม่นยำมากขึ้น ช่วยลดต้นทุนการรักษา เพิ่มโอกาสให้การเข้าถึงการรักษาได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังมีด้านลบเข้ามาด้วย เช่น ส่งผลทำให้แพทย์บุคลากรนั้นลดลง เพิ่มความเสี่ยงของการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ต่อไปบทที่ เจ็ด จะเป็นการเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน มีแนวโน้มที่จะทำลายล้างอุตสาหกรรมแบบเดิมๆ เนื่องจากอุตสาหกรรมใหม่ๆที่ขึ้นมา จะต้องเป็นจะเป็นธุรกิจที่ใช้ เอ ไอ มากกว่าเพื่อลดต้นทุนในการจ่ายค่าแรงให้แรงงานค่ะ ต่อไปบทที่ แปด เทคโนโลยีกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรง แรงงานและพนักงานกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงจากการแทนที่ด้วยหุ่นยนต์และ เอ ไอ ส่งผลให้เกิดการว่างงานในวงกว้าง หากไม่แก้ไขปัญหาเนี้ยค่ะ อาจจะทำให้เศรษฐกิจโลกเกิดวิกฤตเกิดวิเกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ได้ ต่อไปค่ะบทที่ เก้า เอ ไอ กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีความเป็นไปได้ที่ในอนาคตอันใกล้นี้มนุษย์จะสามารถพัฒนา เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่ามนุษย์หรือเหนือกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำ ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะจะเรียกว่า Singularity หาก Singularity เกิดขึ้นจริงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลกระทบครั้งใหญ่ต่อมนุษยชาติ มนุษย์อาจถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ และ เอ ไอ จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของโลกค่ะ บทสุดท้ายนะคะ บทที่ สิบ เทคโนโลยีกำลังพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว และกำลังส่งผลต่อตลาดแรงงานในวงกว้าง หลายที่หลายตำแหน่งถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ ไปแล้ว นโยบายที่มุ่งเน้นการศึกษาที่สูงขึ้นก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ เนื่องจากตำแหน่งงานทุกระดับได้รับผลกระทบจากเทคโนโลยีเหมือนกัน โดยมาร์ตินฟอร์ดได้เสนอนโยบาย Basic Guarantee Income โดยรัฐบาลจะเป็นการมอบรายได้ให้แก่ประชาชนวัยทำงานทุกคนในระดับที่เพียงพอให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นโยบายนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาการว่างงานและความไม่เท่าเทียมในสังคม โดยสนับสนุนให้ผู้คนส่วนใหญ่มีความคิดในการศึกษาระดับสูงๆและหางานดีๆทำอยู่ โดยนโยบายนี้จะใช้เงินประมาณ สอง ล้านล้านบาท ซึ่งน้อยกว่ายอดใช้จ่ายของรัฐบาลในปัจจุบันที่ช่วยเหลือคนจนและว่างงานในปัจจุบันค่ะ ขอบคุณค่ะ